ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ เราก็มาเจอกันในไลฟ์สไตล์พี่นกอีกครั้งนะคะ วันนี้เป็นหัวข้อที่พี่นกเนี่ยไปทำการโหวตมาในกลุ่ม VIP Cupid แล้วก็ Mingle ซึ่งผลการโหวตในเรื่องของปัญหาที่พวกเราเจอเนี่ย ไปในทิศทางเดียวกันเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสาวไทย หรือกลุ่มที่รวมสมาชิกฝ่ายชายฝรั่งอยู่ด้วย ก็เลยมาเป็นไลฟ์นี้นะคะ ซึ่งก่อนพี่นกจะเริ่มไลฟ์พี่นกอยากจะทราบเหมือนกันว่าใครๆที่เข้ามาแล้วเนี่ยมีปัญหาอื่นในการ คุยกับใครสักคน แล้วรู้สึกว่า stage ไหนที่มัน ติดอยู่เรื่อยเลย ไม่ผ่าน stage นี้อยู่เรื่อยเลย วันนี้เรามาคุยกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันนิดนึง พี่จะได้รู้ว่ามีใครเข้ามาแล้วบ้างนะ ก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นอาทิตย์ที่เงียบเหงา พี่นกก็ทำงานอยู่ที่สตูดิโออยู่คนเดียวนี่แหละ ไม่ได้ไปเจอใครอยู่แล้ว เลยไม่ได้รู้สึกแตกต่างอะไร เราอยู่กันว่างๆที่บ้าน บางคนอาจจะเคยออกไปทำงานบ่อยๆนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านว่างๆ เราก็คงได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นและทบทวนนะคะ ถ้าเกิดเราเองเนี่ยเข้าไปในเว็บเดทช่วงนี้อาจจะมีเวลามากขึ้น เราเคยสังเกตไหมคะว่าขั้นตอนไหนในการรู้จักใครสักคนที่มันติดปัญหากับเรา วันนี้นะคะพี่นกนำมาเนี่ย มี 3 ข้อ ซึ่ง 3 ข้อนี้มันเป็นข้อที่พี่นก list ไว้ให้โหวต แต่พี่นกเชื่อว่าอาจจะมีปัญหามากกว่านี้ ซึ่งก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันเนาะ เพื่อไม่ให้ไลฟ์มันยาวเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวก็ต้องรีบกลับบ้านด้วยรีบกลับบ้านนะ เราก็เลยทำให้ไลฟ์มันกระชับแล้วกัน 3 ข้อนะคะที่พี่นกไปโหวตมาในกลุ่ม VIP Cupid และกลุ่ม Mingle ที่มีฝ่ายชายฝรั่งอยู่ด้วยนะคะ ผลปรากฏว่า top 3 แล้วกัน ของปัญหา ที่น่าแปลกใจคืออันดับ 3 คือการ break the ice อันดับ 3 ก่อนเนาะ break the ice หรือการที่จะรู้จักใครสักคนส่งข้อความไปแล้วให้เขาตอบกลับมาค่ะ มันเป็นปัญหาระดับที่ 3 ซึ่งก็ถือว่ายังไม่ซีเรียสนะ ถือว่าเป็นระดับที่โอเค พอเข้าใจได้ วันนี้พี่นกจะมาบอกวิธีแก้ให้ด้วยนะคะทีนี้ การที่เราจะทักทายใครเนี่ย แล้วมันรู้สึกว่าทักทายไปแล้ว เขาไม่ตอบ มันมีวิธีแก้ไม่ยากเลย ส่วนปัญหาข้อที่2นะคะ ปัญหาที่เป็น ความกังวลใจของสาวๆส่วนมากเป็นอันดับ2ก็คือ การที่คุยไปสักพักแล้วอ่ะ คุยไปตั้งนานแล้ว แต่ไม่เคลียร์สักทีว่าเราเป็นอะไรกัน นี่คือปัญหาที่2ที่พี่นกได้รับการโหวตมานะคะ มีปัญหาคือคุยมากับเขาสักพักแล้ว บางคนคุยมา 3 เดือน 6 เดือน เคยเจอบางคนคุยมาเป็นปีจ้า แต่ไม่สามารถ validate ได้ว่านี่เราเป็นอะไรกัน เป็นได้แค่ chat friends หรือว่าเราเป็นอะไรมากกว่านี้ แล้วเราคุยกันอะไรวะเนี่ยอยู่ทุกวันนะคะ นี่คือปัญหาที่2ที่เราเจอมา คราวนี้ปัญหาข้อ ที่ top สุดๆนะคะ ที่พี่นกแบบว่าไม่คาดคิดเลยว่าจะเป็นข้อนี้ ตอนแรกพี่นกอ่ะคิดว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ break the ice อะไรเงี้ยนะ แต่กลายเป็นว่ามันไม่ใช่ปัญหานั้นว่ามันเป็นปัญหาอีกอันนึง top 1 เลยนะคะ ที่พี่นกไปโหวตมาก็คือการที่คุยแล้วไม่รู้จะคุยอะไรต่อ เหมือนกับว่าคุยแรกๆคุยได้ แต่สุดท้ายแชทมันจืดจาง แชทมันตัน ไม่รู้จะคุยอะไรต่อให้ลึกซึ้งกว่านี้ ซึ่งจะบอกว่าปัญหา top 2 แล้วกันนะ ข้อ 1 กับข้อ 2 เนี่ย มันมาด้วยกัน มันมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นวิธีแก้วันนี้ที่พี่นกจะเอามาให้นะคะ ก็เลยแบ่งออกมาเป็น2ปัจจัย เพราะว่าจริงๆมันแตกต่างชัดเจนว่าปัจจัยของการ break the ice หรือการที่จะทำความรู้จักใครสักคนเนี่ย มันเป็นปัจจัย 1 อย่าง ส่วนการที่จะ continue คุยให้รู้เรื่อง หรือว่าคุยให้ deep ขึ้น แล้วก็สามารถ validate ได้ว่านี่เราเป็นอะไรกันเนี่ย มันก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ซึ่งตรงนี้มันเป็นโพลที่พี่นกทำขึ้นมาเพื่อเข้าใจสาวๆอะค่ะ ว่าเราแบบว่ามีปัญหาอะไรตรงไหน แล้วพี่สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์ไอเดียให้พวกเราไปปรับปรุงได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้พี่นกก่อนที่จะมาเริ่มวิธีแก้ปัญหานะคะ พี่นกอยากจะทราบว่าใครที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้ค่ะ มีปัญหาอื่นนอกจาก 3 ข้อนี้หรือเปล่า ถ้ามีนะคะ ช่วยทักมาด้วยตอนนี้ขออนุญาตทักทายนิดนึงตายแล้วกดอะไรไป โอ้โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเมย์ สวัสดีค่ะคุณอ้าง สวัสดีค่ะคุณแขก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคุณกฐินนกจำชื่อจริงไม่ได้เลยนะเป็นคนที่เราเขียนโปรไฟล์ให้นกจำไม่ได้จำไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็แปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อน แล้วก็คุณเอ๋ แล้วก็ hello brain welcome to my Facebook live again นะ <laughs> แล้วก็สวัสดีจ้าปาอ๋อสวัสดีสมปังทันจุดใจขอบคุณนะคะ เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยหนูเห็นทุกไลฟ์เกือบไลฟ์ก็จะคอมเมนต์ขอบคุณมาก สวัสดีจ้าขวัญ โอเค วันนี้นะคะ พี่นกอยากจะ มารู้เหลือเกินว่ามีปัญหาอื่นนอกจากนี้ไหม สวัสดีค่ะคุณอานิต้า โอเค ถามนิดนึง ผมสวยจัง พี่นาบอกว่าผมสวยจัง จะบอกว่าคือจริงๆอ่ะหนูอ่ะ <laughs> เป็นคนที่สระผมแล้วไม่ได้ไดร์ผมอะค่ะ สระผมเสร็จแล้วมันขี้เกียจหนูก็จะม้วนไว้ พอม้วนไว้เสร็จเนี่ยปล่อยออกมามันก็จะเป็นทรงนี้ค่ะ <laughs> นี่คือเคล็ดลับเลยนะคะ ไม่ได้ไปทำอะไรจริงๆอะผม มันคือผมที่ปล่อยจากมวย ความขี้เกียจไว้เนี่ยแหละค่ะ <laughs> โอเค มีใครที่คิดว่าปัญหานอกจาก3ข้อนี้ติดปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษบ้างไหมคะ พี่นกขอแก้ปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปลงที่3ปัญหานั้น บังเอิญว่าพี่นกเนี่ยมี2กลุ่มเนาะ กลุ่มหนึ่งคือ VIP Cupid อีกกลุ่มหนึ่งคือ Mingle ซึ่ง Mingle เนี่ยพี่นกรับสมาชิกฝ่ายชายอะค่ะเข้ามาด้วย แต่โปรไฟล์ของฝ่ายชายเนี่ยพี่นกไปโพสต์แนะนำไว้ใน VIP Cupid เพื่อให้สาวๆได้เห็นไงคะว่ามีสมาชิกใครบ้างอยู่ใน Mingle แล้วพี่นกก็ไปโพสต์โปรไฟล์ไว้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด พี่นกมีเหตุผลนะที่ต้องทำแบบนั้น คือบางคนอาจจะแบบว่าทำไมพี่ไม่โพสต์เป็นภาษาไทยอะหนูก็อยากจะรู้จักหนูอยากจะเข้าใจ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการที่พี่นกโพสต์เป็นภาษาอังกฤษไป เพราะว่าพี่นกอยากจะให้พวกเราอะค่ะ เริ่มตระหนักในตัวเองว่าเราอ่านโปรไฟล์ของเขารู้เรื่องหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดเราเองยังอ่านโปรไฟล์เขาไม่เข้าใจคำถามต่อมาซึ่งถามได้ตรงๆเลยคือว่าถ้าอ่านโปรไฟล์ฝรั่งไม่เข้าใจแล้วหนูจะไปคุยกับเขายังไงในกลุ่ม Mingle เพราะว่าในกลุ่ม Mingle พี่นกเปิดโอกาสให้ทุกคนได้รู้จักกันได้หมดเลย โดยที่พี่นกไม่ต้องมาจับคู่ให้นะคะ พี่นกถือว่ามี community ที่ดีให้ปราศจาก scammer แต่พี่นกก็เลยต้องมีคำถามไหมคะว่าก่อนที่จะไปเข้ากลุ่มนั้นเราเองมีความเตรียมพร้อมในเรื่องของภาษาหรือเปล่า ถ้าเกิดเราอ่านโปรไฟล์ไม่รู้เรื่อง แล้วเราจะไปเสียตังค์สมัครเข้ามาในกลุ่ม Mingle เราเองจะคุยกับใคร เราเองก็ต้องพัฒนาตัวเองเพราะว่าพี่นกเชื่อว่าการพัฒนาเรื่องภาษาเป็นเรื่องที่ทำเพื่อตัวเองก่อนเลย ภาษาอังกฤษฝึกเพื่อตัวเองไม่ใช่ฝึกเพื่อหาคู่ฝึกหาอะไรทั้งนั้น ฝึกเพื่อตัวเอง เพราะการที่ได้ภาษาอังกฤษคุณสามารถเปิดมุมมอง เปิดความรู้เปิดตัวเองเข้าไปในโลกต่างๆ โลกของความรู้ในภาษาอังกฤษหรือว่าสื่อภาษาอังกฤษได้อีกเยอะแยะ คราวนี้ก็ได้คุยกับพี่คนนึงพี่เขาบอกว่าพี่อยากได้ภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าความจำไม่ดี วันนี้หนูก็เลยกำลังจะพูดเรื่องนี้พอดี ก็เลยคิดว่าอาจจะไปตรงกับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่รู้สึกว่าอายุเยอะแล้วแล้วอยากฝึกภาษาอังกฤษ แล้วมันเหมือนกับว่าจำไม่ได้ จะบอกว่าจริง ๆ แล้วคนที่อายุเยอะแล้วอ่ะการเรียนภาษาต่างประเทศอ่ะเป็นกิจกรรมที่ดี เคยอ่านเจอนะมันเหมือนกับเป็นการบริหารสมองเราเหมือนคนที่ชอบเล่นไพ่อะค่ะเหมือนคนที่ชอบเล่นไพ่หรือชอบเล่น crossword อะไรเงี้ยมันจะทำให้เราอะสมองได้ฝึกอยู่ตลอดเวลาไม่ล้า และการที่เรียนภาษาต่างประเทศนะคะเหมือนเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งเลยที่พอเรามีอายุเยอะขึ้นอะเราควรจะเรียนนะเพื่อได้ฝึกตัวเองอยู่ตลอดเวลา อันนี้เคยอ่านเจอว่าจะทำให้เราเองดีกับตัวเราด้วยนะคะ คราวนี้สิ่งที่พี่นกกำลังจะบอกคือไม่จำเป็นต้องจำการเรียนภาษาค่ะ it's not to memorize มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องจำนะคะ มันเป็นการที่ต้องฝึกหรือ experience it อย่าไปคิดว่าการเรียนภาษาคือต้องไปนั่งเรียนแบบนั่งเรียนนั่งจำกฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการเรียนภาษาคือการที่เรา experience หรือเรียนจากประสบการณ์ อย่ารอให้ perfect ก่อน เข้าไปในเว็บเดทหัดแชทหัดทัก ทักผิดทักถูกทักไป เพราะนั่นคือประสบการณ์ที่เรากำลังจะเก็บเกี่ยว ทักไม่เป็นเหรอ ลองดูสิว่าคนอื่นที่เขาทักมาเขาทักแบบไหน เอารูปแบบประโยคนั้นไปทักคนอื่นบ้าง ถ้าเรามีใจอยากจะเรียน มีแรงจูงใจอยากจะได้ภาษาอังกฤษจริง ๆ มันต้องมีทาง ไม่ใช่ว่าเราเริ่มหาข้อกำหนดว่าทำไม่ได้เพราะ 1 2 3 4 5 ย้ำอีกทีนะคะ การเรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่เรียนเพื่อจำ เรียนด้วยวิธีจำไม่มีทางที่จะสนุกแล้วก็ไม่ได้ผลหรอก เรียนจำเรียนจำเรียนแล้วเหนื่อย แต่เรียนด้วย experience ค่ะ ลงมือทำและเรียนรู้ learn นั่นเองไม่ใช่ study นะคะ โอเค คราวนี้กลับมาที่ 3 ข้อดีกว่า คราวนี้เรื่องของภาษาอังกฤษน่าจะเคลียร์เนาะว่าไม่ว่าใครนะคะ จะเข้าเว็บหาคู่หรืออะไรก็ตามภาษาอังกฤษเรียนเพื่อตัวเองค่ะ มันเป็นสิ่งที่จะติดตัวเราไป ไม่ว่าเราจะได้แฟนหรือไม่ได้แฟน มันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราแน่นอนนะคะ คราวนี้กลับมาที่ 3 ข้อพี่นกอยากจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ค่ะ คนที่มีปัญหาในเรื่องของ break the ice ใครมีปัญหาเรื่อง break the ice บ้างส่งหัวใจมาให้ดูหน่อย เยอะไหมคะในไลฟ์นี้ใน 20 กว่าคนที่พี่นกกำลังไลฟ์อยู่ด้วย มีใครที่มีปัญหาในเรื่องของการ break the ice อยู่ แล้วรู้สึกว่า break the ice ยังไงอ่ะไม่มีใครตอบกลับมาสักที how to get his reply นะ คราวนี้การที่ break the ice เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าพี่นกเคยแชร์ไปแล้วในไลฟ์บางอันใช่ไหมคราวนี้มารีวิวให้ฟังอีกรอบกระชับกระชับเลย เราต้องคิดค่ะว่าการที่เราแบบตอบไปแค่พื้นๆ hello how are you เรายังไม่ได้โชว์ความ พยายามอะค่ะ เออยังไม่ได้โชว์ความพยายามที่บอกว่าฉันรู้จักอยากจะรู้จักเธอจริงๆอะมันยังไม่ได้พยายามเพียงพอแค่ hello how are you เพราะฉะนั้นการที่เราจะ break the ice ให้มันได้รับผล feedback กลับมาที่ดีขึ้นนะคะ คือ 1 make different make it interesting แล้วก็ be specific ต้องแตกต่าง แตกต่างแล้วเราจะได้รับ feedback ที่แตกต่าง ถ้าเราลองมาแล้วหลายปี break the ice แบบเดิมๆ ทักทายแบบเดิมๆ เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ แต่ถ้าเรา break the ice ด้วยวิธีที่แตกต่าง รับรองว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง วิธีนี้ไม่ work มานานแล้วถึงเวลาที่ควรจะเปลี่ยนวิธี กระชับเลยนะ เข้าไปในโปรไฟล์เนี่ยอ่านให้ดี อ่านให้ดีมีอะไรที่ทักได้ คนเราเนี่ยโดยจิตวิทยาเลย เขาหาเรื่องที่มันมีอะไรใน common ที่มันแชร์อะไรคล้ายๆกันนะคะ นั่นนะคือการที่เราอ่ะจะเริ่มทักทายใครสักคน เหมือนเวลาคุณไปเข้าสัมมนาหรือว่าไปเข้าโรงเรียนหรือไปเข้าคอร์สใหม่ๆ แล้วเจอเพื่อนใหม่ สิ่งที่คุณอยากจะมีเพื่อนก็คือก็ไปถามเขาใช่ไหมแล้วก็หาอะไรที่มันคล้ายกัน ถึงเป็นเพื่อนกันได้ไง ถือเป็นเพื่อนกันได้เวลาเพื่อนสนิทคุณก็คือคนที่มีอะไรคล้ายๆคุณ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ break the ice กับใครค่ะ มองนิดนึงว่าเออมีตรงไหนที่เราคล้ายเขา ถ้าเราอยู่ในกลุ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะเว็บเดทอย่างเงี้ยถามนิดนึงว่า you looking for อะไร มันเหมือนกับว่าโอ้ยถ้าเกิดแบบว่าเห็นว่าเขาเขียนว่ามองหา relationship แบบว่า long term relationship หรือว่า serious looking อะไรเงี้ย เราเองก็แชร์ได้นี่ว่าเรา common เหมือนกันว่าเออเนี่ย I also นะ looking for a long term relationship อะไรเงี้ยนะ I'm serious looking อะไรเงี้ย มันก็ทำให้หนึ่งและแชร์ความเหมือนสองสร้างความแตกต่าง โดยการที่เราไปดูรายละเอียดเข้ามานิดนึง แล้วก็เอาตรงนั้นนะคะออกมาเป็นข้อทักทาย มันคงไม่มีใครอยากตอบเยอะว่า hello how are you วันนี้เป็นไงบ้าง how are you today how are you doing อะไรเงี้ยมันน่าเบื่อ boring ใช่ไหมแต่ถามเขานิดนึงว่าเออแบบว่าฉันชอบรูปของคุณหรือว่าฉันชอบสไตล์ของคุณอะไรเงี้ยอันนี้พี่นกเคยแชร์ไปแล้วเนาะเออไม่อยากพูดบ่อยเดี๋ยวจะเบื่อไงแต่ว่ามันเป็นผลที่ใช้ได้ตลอดนะเป็นเคล็ดลับที่ใช้ได้ตลอดแล้วพี่นกก็ยังใช้ในการทักทายหนุ่มๆเอามาให้พวกเราเนี่ยก็ยังแบบเหมือนกับว่าจริง ๆ มันไม่ใช่เป็นเทคนิคอะไรหรอกมันเป็นความที่เราเองอะมองหาสิ่งที่คล้ายกัน ถ้าเกิดเขาสนใจคล้ายกับเรา มันก็จูนกันง่ายขึ้นไงคะนะคะ คราวนี้มาที่ข้อที่ 2 ที่ 3 ดีกว่า ที่พี่นกบอกว่ามันเป็น top ปัญหาเลยปัญหาหลักเลยนะที่วันนี้อยากจะมาคุยกันค่ะ ก็คือ การที่บอกว่าคุยแล้วคุยไม่นาน คุยแล้วมันติด คุยแล้วมันตัน คุยแล้วไม่รู้จะคุยอะไรต่อแรก ๆก็คุยดีอะแต่พอสุดท้ายแบบเหมือนกับแชทมันก็จะจืดคุยเหมือนเดิมตลอดเลยอะไรเงี้ยนะคะ คราวนี้ อีกอันนึงก็คือ แล้วเราก็ไม่สามารถ validate ได้ว่า แชทของเราเนี่ยคุยมาตั้งนานคืออะไร เราคืออะไรกันอ่ะคราวนี้พี่นกต้องบอกก่อนว่าการที่ break the ice เนี่ยถ้าพูดตามหลักแล้วมันคือการที่ถูกใจกันแค่เบื้องต้นเนี่ยค่ะการที่เราถูกใจกันเบื้องต้นมันคืออะไร มันคือ physical attraction physical attraction คือการที่เราเห็นโปรไฟล์ใครสักคนแล้วรู้สึกถูกใจ ต้องตาถูกใจ นั่นคือ physical attraction อาจจะดูเหมือนว่าโปรไฟล์เขาดูดี ดูเขาเป็นคนใจดี ดูเขามีรอยยิ้มที่เราชอบ แล้วเราก็ทักไป มันก็คือจะเป็นในส่วนของ physical attraction ซึ่งมันง่ายค่ะ มันง่ายในการที่จะรู้จักใครสักคนจากตรงนั้น เขาเองฝ่ายชายก็ง่ายเหมือนกันที่จะรู้จักพวกเรา ถ้าเรามีโปรไฟล์น่าสนใจดึงดูด ใครๆก็อยากรู้จักแหละ แต่คราวนี้พอรู้จักแล้วจะทำยังไงให้เขาอ่ะคุยกับเราได้นานขึ้นและ deep ขึ้น แล้วก็ validate ได้ว่านี่คือเราเราเป็นอะไรกัน มันอยู่ในส่วนถัดมาค่ะ เราเรียกว่า emotional attraction emotional attraction เนี่ยเป็นอะไรที่มีพลังมากมากมากและเป็น เขาเรียกว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เราคบกันหรือผูกพันกันได้นานแค่ไหนอะค่ะ การที่เราคุยกับใครสักคนมันจะมีช่วง ตื่นเต้น ช่วงตื่นเต้นเนี้ยมันจะหมดไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้สร้าง emotional attraction มันก็จะคือความเบื่อแล้วเขาก็จะหายไป แล้ว emotional attraction มันมาจากไหนบ้าง มันมาจากไหนบ้าง ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการที่เรานึกภาพออกไหมการที่เรารู้จักใครสักคนเนี่ยมันเป็นแค่ช่วงเราสนใจ เสร็จแล้วพอมันมาตอนที่คุยกันเนี่ย เริ่มคุยเนี่ย มันจะเป็นช่วง get to know ไอ้ช่วง get to know เนี่ยแหละทำยังไงให้มันเป็น get to know แล้วก็ get connected get exclusive หรืออะไรไป มันอยู่ที่ว่าคุณอะได้แชร์สิ่งต่างๆ เหมือนกันหรือยัง ในบทสนทนาเนี่ย นอกจากถามว่าวันนี้กินอะไรไปไหน หรือถามแค่กิจวัตรประจำวัน อันนี้คือธรรมดาเกินไป แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะสร้าง emotional attraction ให้ได้ คุณต้องหาให้เจอว่าเราและเขาเนี่ยได้แชร์ values อะไรคล้ายกันบ้างหรือเปล่า มองหาสิ่งคล้ายกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณชัวร์นะว่าเขาอะเข้ามาหาในสิ่งเดียวกันนะมันก็จะง่ายขึ้น อันนี้ต้องบอกก่อนเลย มันจะง่ายขึ้นกับข้อ 3 ด้วยว่าคุณจะไม่สับสนว่านี่เราเป็นอะไรกัน บางคนนะคุยไปอะโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ชายเขามองหาอะไร บางทีอะเราคุยกับคนผิดอะค่ะ เราคุยกับคนที่เขาเองยังไม่เคลียร์ตัวเองเลยว่าเขามองหาอะไร เขาแค่อยากจะลองคุย แต่มันทำให้เราอะคิดอยู่ฝ่ายเดียวว่าเนี่ยการที่เขาคุยกับเราอยู่เรื่อยๆ คือเขาถูกใจเราเหรอ แต่จริงๆแล้วเขาหาจุดไม่ได้อะว่าเขากำลังมองหาอะไร มันก็อาจจะทำให้เสียเวลาไปทั้งหมดก็ได้ แต่ก็มีผู้หญิงบางคนที่รู้สึกว่ามันไม่มีแชทอื่นที่คุยถูกใจเท่านี้แล้ว ก็ยังฝืนคุยเขาต่อไป พี่นกจะบอกว่านั่นคือการเสียเวลา เพราะแทนที่คุณอ่ะจะยอมถามไปเลยตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นเลยนะว่าคุณมองหาอะไรสิ่งเดียวกันหรือเปล่า ถ้ามองหาสิ่งเดียวกันโอเคสานต่อ สานต่อโดยที่เราไม่รวบรัดนะ เราไม่ได้บอกว่าเราต้องคบกันแล้ว แต่ว่าโอเคในเมื่อว่ามองหาในทิศทางเดียวกัน เราก็จะเริ่ม get to know ได้ healthy มากขึ้นนะคะ คราวนี้อันนี้ตัดปัญหาไปก่อนคุยเพราะเหงาเนี่ยไม่เอานะคะ คุยเพราะเหงามันจะทำให้เราเสียเวลา แล้วมันไม่สามารถพัฒนาเป็นข้อ 2 หรือข้อ 3 ได้ทั้งนั้นนะคะ คุยเพราะเหงา คุยเพราะมีแชทเดียวที่ได้คุย ถ้าไม่มีแชทนี้แล้วฉันไม่มีใครอีกแล้ว เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ เราอยู่คนเดียวเราก็อยู่ได้ แล้วมันเป็นอะไรต้องคุยกับใครสักคนหนึ่งอดหลับอดนอนเพื่ออะไร คุยไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้มองหาในสิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เอาเวลามา respect กับความต้องการของตัวเองดีกว่า คุณ respect กับความต้องการของตัวเองมากพอหรือยัง ให้เกียรติในตัวเองมากพอหรือยังว่า เฮ้ย คนนี้มันไม่ใช่ แล้วมันไม่ใช่standard ที่เราต้องการ เรา มีความสามารถที่จะ say no กับอะไรที่ไม่ใช่หรือยัง หรือคิดว่าเขาเป็นแชทสุดท้ายแล้วต้องเก็บเขาไว้ก่อน คุณก็จะเสียเวลา แล้วคุณก็จะไปเจอปัญหา top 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 ที่เมื่อกี้พี่นกบอก number one เลยคือ เคลียร์ไม่ได้ว่าเราเป็นอะไรกัน คุยมานานแล้วแต่เคลียร์ไม่ลงว่าคืออะไรกัน คราวนี้กลับมาที่ทางแก้ทำยังไงล่ะจะ build ในเรื่องของ emotional attraction ได้ ต้องบอกกันว่า emotional attraction นอกจากจะมาจากการที่เรามองหาอะไรคล้ายๆกัน ให้คุณค่าอะไรหลาย ๆ อย่างคล้ายกันเนี่ยมันมาจากการคุยนะคะ คุยหาให้เจอว่าคุณมีความเห็นยังไงกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ เนี่ยตรงเนี้ยมันคือเริ่มหาความเขาเรียกว่าอะไรอะ common นะคะ things in common มันก็จะเริ่มมีอะไรที่มันคล้ายกัน ซึ่งคล้ายกันตรงนี้มันไม่ใช่แค่ความถูกใจกันเบื้องต้นแล้วใช่ไหมคะ มันเหมือนกับว่าเออเรามีอะไรคล้ายๆกัน ต่อจากนั้นมันมีอะไรคะที่จะสร้าง emotional attraction ได้ก็คือคุยกับใครแล้วมันต้องรู้สึก trust ได้ รู้สึกวางใจได้ เพื่อที่เราเนี่ยรู้สึก open ที่จะบอกอะไรออกไปได้มากกว่านี้ อย่าไปหยุดแค่วันนี้กินอะไรทำอะไร อันนั้นคือ routine ที่มันธรรมดาเกินไป คุณเคยถามเขาให้ลึกซึ้งไหมว่าคุณคิดยังไงกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือมีเรื่องอะไรในใจที่เคยแชร์กันมากกว่ากิจวัตรประจำวันหรือยัง เนี่ยคือสิ่งที่คุณกำลังจะสร้าง emotional attraction ตรงนี้ค่ะ หรือความดึงดูดทางใจอ่ะให้มันเกิดขึ้นและแข็งแรงมากขึ้น คงจะดีใช่ไหมที่คุยกับใครสักคนแล้วรู้สึกว่าเขาเข้าใจเรา ไม่ใช่แค่เขารู้กิจวัตรประจำวันของเราอ่ะ คือเขาเข้าใจเราอ่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่คนที่เขาจะผูกพันกันอ่ะเขามองหาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนอกจากไอ้เรื่องกิจวัตรประจำวันทั่วไปคุณต้องหาให้เจอไงว่าเขาคิดอะไรเขาสบายใจที่จะพูดกับเราหรือเปล่า สบายใจที่จะแชร์กับเราหรือเปล่า ทุกครั้งที่เขาแชร์มา คุณได้แสดงความเห็นอกเห็นใจใครหรือยัง หรือพอจะเป็นผู้ฟังที่ดีได้หรือเปล่า ไม่จัดเขาไม่คอมเมนต์เขาหรือว่าไม่คอมเมนต์อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยที่จะแชร์อะไรต่อ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ค่ะ คือมันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างอะไรที่มัน solid มากขึ้นกว่าการถูกใจกันเบื้องต้น ถ้าเกิดคิดว่าเขาอ่ะเป็นคนที่เข้าใจเราอ่ะ เราเองก็อยากจะคุยต่อใช่ไหมไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรมา เราจะมีเรื่องคุยมากกว่ากิจวัตรประจำวันไง วันนี้ไปเจออะไรมา วันนี้ไม่ชอบใจใคร หรือวันนี้มีความดีใจอะไร เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนแรกที่เราอยากจะแชร์ด้วยนั่นนะคะ คือสัญญาณของการที่คุณกำลังมี emotional attraction กับใครสักคน พี่นกเชื่อว่าการที่เข้าเว็บเดทอ่ะ เราคุยไม่ได้คุยกับใครคนเดียวหรอก เราคุยกับใครหลายคน แต่ว่ามันจะมีคนสองคนเท่านั้นแหละที่เรารู้สึกว่าคุยกับเขาแล้วสบายใจที่สุด คุยกับเขาสบายใจที่สุด หรือรู้สึกว่ามีอะไรแล้วอยากจะพูดออกไปกับคนคนนี้ทำเหมือนกันให้เขารู้สึกแบบนี้อะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะต้องการคนที่เข้าใจ ต้องการคนที่พูดไปแล้วรู้สึกว่าไม่ตัดสินเขา นั่นก็คือ be open minded ด้วยนะคะ คือเปิดใจอย่าไปตัดสิน เป็นผู้ฟังที่ดี ผู้ฟังที่ดีคือรับฟังและเข้าใจ ก่อนที่จะไปตัดสินหรือไปคอมเมนต์หา solution ให้ใคร ฟังเขาก่อน เข้าใจเหตุผลของเขาก่อน เพราะว่าทุกคนต้องการสิ่งนี้และสิ่งนี้แหละค่ะที่จะเก็บเขาไว้หรือเราเองก็อยากจะอยู่กับใครสักคนที่เป็นแบบนี้ใช่ไหม ไม่ตัดสินคุณ แต่คุณสามารถสบายใจที่จะพูดอะไรออกไปได้ นอกจาก feeling ตรงนี้แล้วอะค่ะ เราเองก็ยังสามารถทำให้แชทของเรา มันรู้สึกใกล้กันมากขึ้น อย่าแชทอย่างเดียว แชร์เพลงบ้าง แชร์วิดีโอกันบ้าง หรือ ทำอะไรเนี่ยส่งรูปส่งอะไรไป ตรงนี้มันคือสีสันที่จะทำให้การแชทของคุณมันสร้างความสัมพันธ์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าฝ่ายหญิงเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเราสร้างความสัมพันธ์สนิทกันเนี่ยด้วยการเมาส์มอย แต่ฝ่ายชายเนี่ยเขา ด้วยการเป็นผู้ชายนะเขาจะมีการสร้างความสัมพันธ์กันโดยการทำกิจกรรม จะเห็นว่าผู้ชายชอบไปจับกลุ่มเล่นกีฬาหรือจับกลุ่มมีสปอร์ตมีกิจกรรมอะไรด้วยกันแต่ผู้หญิงชอบจับกลุ่มเมาส์มอยเหมือนว่าได้คุยได้เปิดอกเปิดใจแล้วเราจะสนิทกัน เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะในการที่เราคุยกันผ่านวิดีโอคอลหรือผ่านแชทเราเองก็สามารถมีกิจกรรมกับเขาได้ อาจจะเหมือนกับว่าโอเควันนี้นะเราแบบว่า คุณอยากไปตรงนั้นตรงนี้เหรอโอเค ถ้าเกิดตอนคุณไปแล้วเนี่ยวิดีโอคอลให้ดูหน่อยได้ไหมหรือว่าวันนี้ฉันจะไปทำ1 2 3 4 5ฉันจะพาคุณไปด้วยนะ เวลาไปถึงแล้วเนี่ยฉันส่งถ่ายรูปไปให้คือเหมือนกับว่าเขาได้มีadventure หรือว่า journey กับเราใน task ต่างๆของวันวันนั้น มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเออนะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่จอเท่านั้น แต่ว่ากิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยเราได้ include เขาเข้าไปด้วยหรือว่าเอาเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราด้วย ซึ่งจริงๆสิ่งต่างๆเหล่านี้นะพูดจริงๆมันเหมือนกับว่ามันจะเติบโตของมันไปเองอะค่ะ แล้วทำให้ปัญหาข้อแรกข้อที่สุดฮิตเลยว่า เราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ตอนนี้คุยมาตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร มันจะหายไปอะ มันจะหายไปเพราะว่าการที่เราได้คุยกันมี trust ให้กันเชื่อใจกัน แล้วสามารถคุยบอกความรู้สึกกันได้ทุกอย่างน่ะนั่นแหละตรงนั้นแหละมันก็คือมันเป็นสัญญาณแล้วไงคะว่าคนที่สนิทกันมากพอเท่านั้นน่ะถึงจะสามารถเปิดใจต่อกันได้ คุณต้องสามารถเปิดใจแล้วก็ให้เขารู้สึก comfortable กับเราได้ คราวนี้ข้อสุดท้ายคือ มันจะมีความรู้สึกหนึ่งว่าสนิทกันมาระดับหนึ่งแล้วเราอยากจะเจอเขา นั่นแหละค่ะมันคือเป็นคำตอบของการ validate แล้วว่าความสัมพันธ์ที่เราแชทกันมา ขนาดไหน บางคนถามพี่นกเข้ามา บอกว่าพี่นกหนูคุยกับคนคนนี้มาสักประมาณ2-3เดือนแล้วเขาอยากจะมาเจอหนู หนูจะไปเจอเขาดีไหม เชื่อไหมว่าคำถามอย่างเงี้ยพี่นกบอกเลยว่าไม่ต้องไป เพราะถ้าเกิดเธอสนิทกับเขามากพอ เธอจะไม่มีคำถามนี้ในใจเลย ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายชายนะ ฝ่ายหญิงนี่แหละค่ะ บางทีหา นิยามของความสัมพันธ์ที่คุยกันมาไม่ได้ ถ้าเกิดคุณชัวร์ว่าคุณสนิทกับเขาจริงน่ะ จะไม่มีความกังขาเลยนะว่าเออจะไปเจอเขาดีไหม การที่เรารู้สึกไม่พร้อมอ่ะเป็นการบอกตัวเองแล้วค่ะว่าเรายังสนิทกันไม่ดีพอ emotional attraction ยังไม่เติบโตเพียงพอที่อยากจะไปเจอเขาจริง ๆ เราก็อย่าไปเร่งมันค่ะ เหมือนกับต้นไม้ เหมือนกับคลิปวิดีโอนึงพี่นกบอกว่ามันเหมือนต้นไม้ในความสัมพันธ์นะคะรดน้ำพรวนดินมันไปรดน้ำพรวนดินด้วยความเข้าใจด้วยความเห็นอกเห็นใจและ trust และเคารพซึ่งกันและกันอย่าไปตัดสินอะไรรวดเร็วอ่ะบางทีเรามีเหตุผลหนึ่งแต่เราไม่รู้นี่ว่าคนอีกฝั่งหนึ่งของโลกนี้เขาอาจจะเติบโตมาอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งหรือว่าความเห็นอีกอย่างหนึ่งเราพร้อมที่จะมีความใจกว้างรับฟังก่อนตัดสินใครหรือเปล่า เพราะมันทำให้เขารู้สึก trust กับเรา แล้วก็ comfortable กับเราที่อยากจะมาแชร์กับเราด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้เองที่ทำให้ข้อ1กับข้อ2เนี่ยมันจะหายไปเลยกับปัญหาว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรกันวะคุยกันมาตั้งนานแล้วทำไมเขายังไม่อยากมาเจอ การที่คุยมาตั้งนานแล้วอาจจะยังไม่อยากมาเจอ เพราะว่าเรายัง build emotional attraction ตรงนี้ทำให้เขายังไม่ได้อยากจะมาเจอเราไงแล้วเขาแค่รู้สึกว่าคุยกับเราแล้วสบายใจ แต่ว่าไม่มีอะไรที่จะ moving forward อะ ก็แค่คุยแล้วสบายใจ แต่ว่า validate ไม่ได้ว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเองได้แชร์ความรู้สึกออกไป หรือว่า safe รู้สึกว่า secure ในการที่จะบอกไปว่าเออเราคบกันมาประมาณนี้ฉันอยากจะเจอเธอ แล้วดูซิว่าเขาว่าคิดยังไง หรือว่าคุยไปสักพักเราเริ่มรู้สึกว่าคำพูดหรือว่าการถามไถ่กันมันห่วงใยมากขึ้น ถามเรื่องความรู้สึกกันหรือยังเคยคุยถึงความรู้สึกกันไหมอะว่าคุณทำแบบนี้เรารู้สึกยังไง ฉันทำแบบนี้ไปเพราะฉันรู้สึกอย่างนี้กับคุณ เนี่ยคือสิ่งที่คุณควรจะแชร์ อย่าไปคิดว่าการเล่นเกมนะ ที่พี่นกพูดอย่างนี้คือเพราะว่ามีใครบางคนถามพี่นกมาว่าพี่นกหนูอยากจะบอกเขาว่าหนูรู้สึกดีกับเขาแต่หนูกลัวว่าเขาจะหมดความสนใจเราไปก่อน พี่นกบอกว่าแล้วเธอจะเล่นเกมไปทำไม เพราะว่าการที่เรารู้สึกดีกับใคร แล้วเราได้พูดออกไปอะค่ะ มันไม่ใช่เกม มันไม่ใช่เกมว่าคุณต้องมาแบบเล่นแบบ mind game ว่าฉันจะพูดตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่คุณได้พูดออกไปหนึ่งเขาสมควรที่จะรู้หรือเปล่าอะการที่พูดดีๆกับใครสักคนหนึ่งว่าเรารู้สึกดีกับเขาอะมันไม่มีอะไรที่ทำให้เสียหายอะค่ะ เราเองก็คงอยากจะฟังใช่ไหมคะว่าวันนี้มีใครรู้สึกดีกับเรา มันเป็นคำพูดที่ชูใจ มันไม่ได้ทำให้เสียหาย แล้วอย่าไปคิดว่าพูดไปแล้วหมด power พูดไปแล้วทำให้ความน่าสนใจน้อยลงไม่ใช่ ทุกคนอยากฟังสิ่งดีๆ ที่เกี่ยวกับตัวเอง 2 การที่เราได้พูดไปแล้ว เหมือนกับเราเปิดโอกาสตัวเองค่ะ ให้รู้ว่า reaction หรือว่า reply ของเขาจะเป็นยังไง อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะตอบกลับมาเหมือนกัน แต่มันก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้รู้ไงคะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเราเดินมาระดับไหนแล้ว บางทีเราอาจจะรู้สึกมากกว่าเขา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรา fail เราเองอาจจะต้องใช้เวลาให้เมล็ดความสัมพันธ์นี้มันเติบโตขึ้นไปอีกสักหน่อย แต่มันก็ทำให้เรารู้ไงว่าเราอยู่ณจุดไหนแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เรารู้สึกว่าอยากจะบอกอะไรซึ่งมันเป็นสิ่งดีๆอ่ะบอกเถอะพี่นกเชื่อว่าทุกคนชอบฟังสิ่งดีๆ อย่าไปดราม่าแล้วกันอย่าไปดราม่าเช่น ฉันรู้สึกอย่างนี้กับเธอแต่ทำไมเธอไม่รู้สึกกับฉันอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยอันนี้คือดราม่าอย่าทำบอกในส่วนของเราแล้วคือจบอย่าไปคิดว่าเขาต้องพูดเหมือนเรา แต่นั่นคือทำให้เรารู้แหละสองข้อ รู้ว่าเขาคิดยังไงณตอนนี้เราอยู่จุดไหนในตอนนี้ และเขาสมควรได้รับคำพูดดีๆ ใช่ไหมล่ะ เนี่ยค่ะคือทางแก้เลยนะคะ ว่าทำยังไงให้ emotional attraction ของเราเนี่ยมันสามารถเติบโตขึ้นนะคะแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยหายปัญหาข้อที่ 3 ไปว่าเรา validate กับความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้ เราจะ validate ได้ทันทีถ้าเรามีความรู้สึก comfortable ที่จะแชร์ feeling สิ่งเหล่านี้ออกไป เพราะจะทำให้เรารู้ไงคะว่าเราอยู่ในขั้นตอนไหนของกันและกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นไลฟ์ที่พี่นกแบบกระชับสุดและจบแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะวันนี้นะไหนๆก็ว่างอยู่ลองกลับไปคิดสคริปต์เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเพราะทุกอย่างที่พี่นกพูดไปทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเป็น conversation ที่พี่นกเชื่อว่าเราต้องไปเจอในภาษาอังกฤษทำยังไงที่เราจะคุยภาษาอังกฤษได้ลึกซึ้งถึงขั้นนี้ ก็กลับมาที่เรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปเรียนกับครูคนไหน ขอให้ไปเรียนเอาวิธีที่คุณชอบ วิธีที่คุณชอบวิธีที่คุณใช่ทำยังไงก็ได้ให้ได้ภาษาอังกฤษมา เพราะเนี่ยคือสะพานเลยค่ะที่ทำให้คุณ express ตัวเองออกไปได้ดีขึ้น แล้วไอ้ปัญหา 3 ข้อนี้มันจะหมดไปดีมันจะหมดไปแบบว่า โดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาต่อไปค่ะ มันอยู่แค่เรื่องของภาษาค่ะที่ทำให้เราไม่สามารถ express ตัวเองหรือว่าทำให้สื่อสารได้มากพอ บางทีก็เป็นสิ่งนี้เหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีวีคนี้ที่ดี วันนี้นะคะจบไลฟ์อย่างรวดเร็วเพราะต้องรีบกลับบ้าน <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันไลฟ์หน้าวันจันทร์หน้านะคะ